พรรคไทยรักษาชาติก็ยังคงคาดการณ์ถึงการเป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีของพรรคนะคะว่าน่าจะเป็นนายจตุรนต์ฉายแสง แต่ว่าความชัดเจนนั้นพรรคระบุที่จะเปิดเผยในวันสมัครสสระหว่างวันที่ 4 ถึง 8 เดือนหน้านี้ค่ะ
ค่ะและพรรคไทยรักษาชาตินั้นก็ยังคงย้ำในหลักการของพรรคนะคะที่จะเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งเพื่อหยุดการสืบทอดอำนาจค่ะพร้อมกับแถลงนโยบายแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยยอมรับนะคะว่าแนวนโยบายส่วนใหญ่นั้นก็ต่อยอดมาจากพรรคไทยรักไทยค่ะ แกนนำพรรคไทยรักษาชาตินำโดยร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์นายจตุรงค์ฉายแสงและนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแถลงนโยบายต่อยอดความสำเร็จพลิกฟื้นเศรษฐกิจเพื่อโอกาสใหม่ของไทยทุกคนภายใต้ 10 ปัญหาเร่งด่วนที่ต้องแก้ไขเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทยค่ะ นายจตุรนต์ยอมรับว่าได้ต่อยอดนโยบายมาจากพรรคไทยรักไทยและให้ความมั่นใจว่าทุกนโยบายจะสามารถปฏิบัติได้จริงไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่เศรษฐกิจและประเทศและยังคงย้ำคำเดิมนะคะว่าพรรคจะเดินหน้าสู้ศึกเลือกตั้งเพื่อเป็นพรรคการเมืองแถวหน้าในการหยุดการสืบทอดอำนาจค่ะ
แต่เราก็รู้ว่า ถ้าให้ ผู้มีอำนาจปัจจุบันสืบทอดอำนาจต่อไปอีก4 ปี 8 ปี 20 ปี ใครก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศไม่ได้รัฐบาลนั้นก็แก้ไม่ได้และ ฝ่ายประชาธิปไตยก็ไม่มีทางจะไปแก้ปัญหาได้เพราะไม่มีโอกาสจะแก้ เพราะฉะนั้นไทยรักษาชาติจะมีความชัดเจนมีนโยบายชัดเจนมีจุดยืนชัดเจนว่าเราจะเป็นแถวหน้าในการหยุดการสืบทอดอำนาจ เพื่อสร้างรัฐบาลประชาธิปไตย และก้าวไปสู่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ประชาชนทั้งประเทศครับ
หัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติเชื่อว่าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่ายสืบทอดอำนาจจะมีแนวนโยบายและทิศทางการบริหารประเทศต่างกันก่อนจะระบุว่าพรรคไทยรักษาชาติคือพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยที่ล้อมรวมคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ทั้งจากพรรคไทยรักไทยและพรรคพลังประชาชนพร้อมกับนำหลักคิดที่ว่าด้วย เทคซิโนมิกค่ะหรือว่าการใช้เทคโนโลยีมาเชื่อมต่อเศรษฐกิจระดับบนกับล่างเข้าด้วยกันนะคะเพื่อกำจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสและก็สร้างสังคมที่เป็นสุขได้ค่ะ